ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปลองขับไลน์แมนนะครับในวันปกตินะครับซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับตอนนั้นเป็นการขับวันแรกของผมนะครับที่กรุงเทพนะครับที่ไลน์แมนเปลี่ยนมาใช้แอปไลน์แมนสีดำนั่นเองนะครับหรือว่าไลน์แมนไรเดอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติดีกว่านะครับหลังจากที่ตัวแอปนะครับเปิดมาได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาขับในวันปกตินะครับก็วันนี้ขอแค่งานเดียวแล้วกันนะครับว่าจะได้งานยากเย็นสักแค่ไหนนะครับก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่างานวาร์ปมากนะครับตอนนี้ และสำหรับโทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับนั่นก็คือหัวเว่ย Nova 5T นะครับความจริงนะครับมันไม่สามารถย่อจอได้นะครับแต่ผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าให้มันย่อจอได้นะครับเพื่อนๆเข้าไปที่เนี่ย เพื่อนๆต้องเปิดเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่ ระบบและการอัปเดตและก็ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนานะครับและก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับตรงที่เขียนว่าบังคับให้กิจกรรมปรับขนาดได้นะครับ เห็นไหม เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถย่อจอได้แล้วนะครับแต่ถามว่าย่อจอแล้วจะช่วยให้กดงานง่ายขึ้นไหมนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าหัวเว่ย Nova 5T ก็ เอาไม่อยู่แล้วเหมือนกันนะครับในการกดงานนะครับผมอยู่กันที่ Big C รามคำแหงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนี้หัวเว่ย Nova 5T ต้องบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับงาน Line Man ตัวสีดำนี้นะครับหรือว่าแอปใหม่ของเขานะว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับการขับวันแรกใช่ไหมวันแรกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปิด ID ก่อนได้ สมัครก่อนหรือว่าของผมเนี่ยคือแบบได้ เป็น ID ที่ สมัครมาก่อนหน้านี้แล้วเอามาขับได้อะไรแบบนี้นะครับก็คือ วันแรกอ่ะงานเราค่อนข้างที่จะเห็นเยอะกว่านะครับแต่ตอนนี้คือเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับคือการกดรับงานนะครับ กดยากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับต้องพูดว่าอย่างนี้นะครับถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับในการรับงานอย่างนี้นะครับหรือว่าในการที่จะมาขับไลน์แมนนะครับเพื่อนๆต้อง ลงทุนต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่อย่างเช่นรุ่นที่มันแพงๆนะครับหรือว่าต้องไปดูดีๆนะครับผมก็น่าจะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเหมือนกันนะครับก็ขอตัวกดงานก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะได้งานตอนไหนนะครับตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วนะครับสำหรับงานไลน์แมนในวันปกตินะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ขอแค่งานเดียวพอนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะผมลองเปิดดูลองกดเล่นๆนะครับโอ้โหกดยากกว่าเดิมเยอะมากเลยนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็กดงานได้แล้วนะครับโอ้โหงานแรกของเราวันนี้นะครับ ใช้ระยะเวลาในการกดนะ12 นาทีนะครับนั่งกดอยู่นะได้ตอนบ่าย1 นาทีนะครับผมอัดคลิปวิดีโอลากยาวเลยนะครับ12 นาทีนะครับในการกด เนาะได้ร้านพระราม 9ไก่ย่างนะครับถือว่ากดยากพอสมควรเลยนะครับ เนื่องด้วยจากโทรศัพท์เราไม่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นกลางๆจะมากกว่านะครับซึ่งถ้าคนขับไลน์แมนที่ขับเป็นอาชีพนะที่แบบขับเป็นประจำมากกว่าผมหรือว่าแบบขับเยอะกว่าผมของผมเนี่ยขับเน้นเที่ยวมากกว่านะครับเน้นขับหลายๆค่ายเน้นเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรแบบนี้ก็แบบก็ไม่ได้ไปลงทุนด้านโทรศัพท์ด้านจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สำหรับพี่ๆคนที่เขาขับแบบจริงจังเขาก็ใช้โทรศัพท์ค่อนข้างที่จะแรงนะครับในการกดงานไลน์แมนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง รูทเครื่องโมความจริงเครื่องรูทเครื่องโมมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องรูทนะครับผมจะมาแบบบอกให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับว่าเครื่องรูทมันไม่ได้ผิดเว้ยต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปรับงานให้ลูกค้ากันดีกว่านะงานเดียวพอนะครับวันนี้นะมาแบบทดลองให้ดูในวันปกตินะครับของการกดงานของ Line Man แอปสีดำนะครับ Line Man อันใหม่นะครับซึ่งแตกต่างจากวันแรกใช่ไหมครับที่ผมไปขับนะที่วันแรกเนี่ยงานมันล้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่อันเนี้ยงานเหมือนจะส่งมาในรัศมีที่ไม่เกิน3 กิโลเมตรนะครับสำหรับ Line Man แอปสีดำในวันปกตินะก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับงานวันแรกและงานเดียวในวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งแค่650 เมตรเองนะครับในซอยข้างในนู่นเนาะ ก็งานแรกนะครับก็งานใกล้นะแล้วก็ได้ค่าส่ง62 บาทนะครับยังไม่ได้หักนะครับก็เดี๋ยว เดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับการกดงานไลน์แมน วันปกติงานแรกงานเดียวของวันนี้นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จบงาน แรกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนได้ค่าส่ง เดี๋ยวขอหักก่อนนะครับส่งมอบอาหารแล้ว เฮ้ยได้ค่าส่ง62 บาท นะครับคือเข้า wallet แต่ว่าเขาก็หักค่าคอมมิชชั่นจากในเครดิตรับงานเราไปไง เดี๋ยว ขอดูก่อนก็คือได้ค่าส่ง 52.70 บาทนะครับก็คือเนี่ยคือยอดที่เขาหักแล้วนะครับสำหรับงาน62 บาทนะครับก็จะได้ประมาณ 52.70 นะเพราะว่าตอนแรกรายได้วันนี้ผมไม่มีเลยไงก็เราก็จะสามารถรู้ได้นะครับว่า62 บาทเนี่ยได้ประมาณ52นะหักแล้วนะครับแต่ข้อดีของ LINE MAN อันนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือ เขาสรุปยอดมาให้เราเป็นยอดสุทธิเลยอ่ะเราไม่ต้องไปคิดคำนวณเองแล้วนะครับว่าวันหนึ่งเราได้เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวขอตัวกลับห้องกันดีกว่านะครับสำหรับการทดลองในการขับ LINE MAN วันปกตินะครับงานแรกงานเดียววันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะกดยากกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวไปเพิ่มเติมกันที่ห้องแล้วกันนะครับทุกคนกลับห้องกันก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการไปทดลองการขับรถ LINE MAN ของผมนะครับแอปสีดำนั่นเองนะครับในวันปกตินะครับของ LINE MAN Rider นะตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเพราะว่ากดงานยากขึ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็งานวาร์ปเหมือนเดิมนะครับและก็ต้องใช้โทรศัพท์ที่แรงเหมือนเดิมนะครับและการกดงานนะครับค่อนข้างที่จะยากกว่าเดิมนิดนึงนะครับสำหรับผมนะครับในการใช้โทรศัพท์เจ้าหัวเว่ย Nova 5T นี้นะครับสำหรับใครที่อยากย่อจอนะครับก็ทำตามที่ผมบอกได้นะครับไปปรับการบังคับใช้กิจกรรมการปรับขนาดนะครับเพื่อนๆก็สามารถย่อจอได้แล้วครับลองไปดูนะครับว่าโทรศัพท์ของใครรองรับการทำแบบนี้บ้างครับส่วนใครที่เพิ่งมาขับหรือว่าเพิ่งย้ายค่ายมานะครับก็ต้องแนะนำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งย้ายค่ายมานะครับหรือว่าเพิ่งมาขับเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับว่าค่าย LINE MAN นะครับเขาใช้โทรศัพท์ค่อนข้างที่จะแรงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับและการ root ของโทรศัพท์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพราะว่าการ root ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะครับก็แค่ไปเพิ่มประสิทธิภาพของโทรศัพท์ให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะครับและก็ผมก็คงจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์อีกแล้วนะครับไม่แน่นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนนะครับหรือถ้ามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับจะเอาโทรศัพท์มาให้ผมลองใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น OnePlus หรือมี่นะครับที่อยากจะติดต่อมานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้โทรศัพท์ยังว่างอยู่นะครับ และก็วันนี้ผมหนึ่งนะครับก็ตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับและถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆนะครับในการขับรถเต็มวันนะครับสำหรับ LINE MAN ปกติและใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมนะครับนั่นก็คือ Huawei Nova 5T ของผมที่ผมใช้ในการกดงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งดูตั้งแต่แบบ 10 โมงถึงสัก 6 โมงเย็นนะครับเต็มวันนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับวันนี้ผมหนึ่งลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ